คือการ เริ่มต้น วันใหม่ โดยการ ทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิ เป็นการ เตรียม เตรียมใจ เพื่อจะได้ดำเนิน ชีวิตในแต่ละวันโดยจิตใจที่ ไม่หวั่นไหวไม่วุ่นวาย ไม่ฟุ้งซ่านจนเกินไป แต่ในชีวิตประจำวันเอง เราก็ต้อง พยายาม มีสติ ในทุกอิริยาบถในทุก เรื่อง สติ ต้อง ต้องมีตลอดแบบว่า เครื่องระลึกของสติหมายถึงว่าเราจะมีสติกับอะไรบ้างคือ ต้องเปลี่ยนให้เหมาะสม อย่างเช่นเวลาอยู่คนเดียวอาจจะมีสติกับการเคลื่อนไหว เวลาเรา ขับรถไปที่ทำงาน อาจจะฟัง ฟังพระเทศน์ก็ได้ หรือว่าเราเจริญเมตตา ภาวนา ถ้าอยู่ในที่ทำงานต้องประชุมกันแล้วก็ต้องพูดกับคนนั้นคนนี้ ก็มีสติกับคำการพูดให้เป็นสัมมาวาจา คือไม่ว่าอยู่ที่ไหนมันมีความพยายามดูแล จิตใจไม่ให้เศร้าหมองพยายามให้มีหลักธรรมอยู่ในใจ ให้จิตใจเป็นบุญเป็นกุศลให้มากที่สุดนั่นนั่นก็คือ วิธีการ